Honda CT 125 นะครับ รถ 2020 เลขไมล์ฟังไม่ผิดจะแจ้งก่อนเลย เพียง 700 กิโลเมตรนะครับ วิ่งน้อยมาก น้อยแบบว่ายังไม่รันอินเลย ตัวรถนะครับของแต่งเต็มคันนะครับ มี เดี๋ยวผมจะไล่รายละเอียดให้ฟังนะครับ อันนี้มี ตีนเป็ดนะครับ ขาตั้งข้างนะครับ ของ GTR ตัวช่วยเวลาสับเกียร์ของแต่งเหมือนกันของ GTR นะครับ แล้วก็นี่อันนี้ที่เด็ดเลย ผมชอบมาก โชว์นะครับ โชว์การ หมุนของโซ่ราวลิ้น นะครับโคตรเท่ แต่ว่าอะไหล่เดิมมีมาให้ด้วย ไม่ต้องห่วงตรงนี้ หรือว่าท่านใดถ้าอาจจะกลัวแตกรถมีกันล้มมาให้ด้วย นี่ยื่นออกมาเป็นโอ้โห เป็นไม้เกือบไม้บรรทัดเลยนะครับ แล้วก็ กันลาย นะครับ รถ detail เยอะมากครับ ของแต่งเยอะมาก คันนี้มีบาร์แฮนด์ นะครับ ที่จับโทรศัพท์มาให้ ตัวห้อยของนะครับ ที่วางขวดน้ำ แล้วก็ตัวกาด กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นของแต่ง ไฟหน้าเป็น LED นะครับ ให้มาเดิมๆจากโรงงาน นะครับ แล้วก็นี่มีตัว ฝาน้ำมันเครื่อง เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องนี่เป็นของแต่งเหมือนกัน นะครับ เมื่อกี้แอบเขินนะครับ มีพี่เดินมาชมด้วยว่ารถสวย ว่ากันต่อ อันนี้เป็นกล่องแต่งนะครับ กันน้ำ ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบใส่ อุปกรณ์หรือว่าจะเป๋าตังอะไรก็ได้นะครับ กุญแจมีให้ด้วย ล็อกได้ กุญแจ2ดอกครบนะครับ แล้วก็ลืมไปนี่ตัวนี้มีล็อกหมวก อันนี้เป็นตัวเสริมมา ของเดิมรถไม่มีให้นะ ล้อหน้าหลัง ขนาด 17 นิ้วนะครับ 17 นิ้วหน้าหลัง ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกนะครับ หลังก็เป็นดิสเบรกแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะมี ABS ให้มาด้วย เนื่องจากความปลอดภัยในรถปัจจุบันที่สมควรที่จะมีนะครับ ในการเบรกฉุกเฉิน ABS เนี่ยจะช่วยได้เยอะมาก นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะไม่มี ซึ่งเวลารถพวกนี้ Enduro หรือว่า รถกึ่ง Enduro เนี่ย ส่วนใหญ่ ดรัมเบรกหรือว่าดิสเบรกจะไม่มี ABS เลยนะครับ เพราะว่า ในการทำ power slide หรือว่าไปลุยเนี่ย ABS จะมีผลมากนะครับ รถเป็นเครื่อง 4 จังหวะนะครับ มี 4 เกียร์สปีด นะครับ ผมจะแจ้งไว้เลยว่าถ้าสายซิ่งเนี่ยไม่เหมาะกับรถคันนี้ อันนี้เหมาะกับสายลุยมากกว่า นะครับ อันนี้ดูรวมๆรอบคันก่อน เขินเหมือนกันไม่เคยรีวิว นี่รวมๆรอบคันนะครับ ผมอาจจะรีบๆหน่อย พอดีว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อข้าวให้แม่ <laughs> ลืมไปอันนี้ลืมแจ้ง อันนี้เป็นป้ายทะเบียนแต่งญี่ปุ่นนะครับ รถมีป้ายทะเบียนจริงอยู่ในปี๊บ ผมแค่ยังไม่ได้ใส่ อันนี้รวมๆรอบคันนะครับ รถทำความเร็ว ถามว่าถ้ามีคนถามว่าแรงไหม ก็เต็มที่ผมว่า 80 กำลัง เต็มที่แล้ว คือปลอดภัยลากได้แต่ว่าไม่ควร เพราะว่ารถไม่ได้ทำมาเพื่อใช้ความเร็วขนาดนั้นนะครับ รถใช้งานต้องใช้งานถูกประเภทนะครับ ต้องเข้าใจรถด้วยไม่ใช่ว่าขี่อย่างเดียว ตัวนี้ก็นะครับ ตามสไตล์ มาตรฐานสตาร์ทมือ แต่มีสตาร์ทเท้าด้วยสำหรับตัวนี้ นะครับ กุญแจ shift เป็นกุญแจ shift แล้ว รถวิ่งแค่ 700 กว่าโลนะครับ ท่านใดสนใจ ทักมาขอเบอร์ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณการ สนับสนุนดีๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ผม